สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้ทานปูผัดผงกะหรี่ค่ะนะคะ กับทอดมันกุ้งเนาะ กับทอดมันกุ้งนะคะ ปูผัดผงกะหรี่กับทอดมันกุ้งนะคะ ต้มยำไม่กินแล้วนะคะ กินอยู่บ่อยๆ อันนี้เอาวันนี้เอาปูผัดผงกะหรี่กับต้มยำกับ ทอดมันกุ้งนะคะ ข้าวเปล่านิดนึง ไม่รู้จะกินหรือเปล่าข้าวเปล่า กินหน่อยนึงก็ยังดีเนาะ ปี ปลาชอบ แกจะกินปลาผง กุ้งผัดผงกะหรี่แกชอบ เนี่ยอันนี้ลิตร เย็ด
我是应该要住在山上的，可是我又喜欢游泳。游泳跟出来
ลูกค้านะคะ น่าทานไหมคะ ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ นะคะทอดมันกุ้งค่ะข้าวเปล่านะคะ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่ากลางวันพี่พลอยก็ทานข้าวแล้วไม่ค่อยหิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทานใหม่ พักอยู่ที่นี่สองคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน อันนั้น no have people เนาะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆ
没有，没有。